ผมว่าจริงๆแล้วแม่งอยู่ใน museum อะ นึกออกปะ แต่จริงๆมันมันอยู่ที่นี่เว้ยแต่ขายหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ มีเส้นเลยเนี่ย ดูดิสวยนะ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ครับ แต่สวยอะ โห ยังใช้งานได้ดี อันนี้ตู้คิดเงินสมัยก่อนนะ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปบุกโกดังลับแห่งหนึ่งครับที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น คือถ้าใครแบบแต่งบ้านแนวแบบสไตล์แบบคลาสสิกหรือแบบ ยุคเก่าๆ antique เนี่ยผมว่าที่นี่คือ ที่สุดเลยอะ รอบที่แล้วครับใครได้ดูคลิปโกดังพี่ทอมเดนมาร์กไหมฮะ จากคลิปที่แล้วครับผมอยากจะมาดูอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าของที่เนี่ยดีจริงๆของก็เพิ่งลงใหม่เลยอะ คุณดูดิ นี่เกวียนนะเว้ย ใช่ปะวะเขาเรียกเกวียนปะ เรียกว่าอะไรวะผมเรียกไม่ถูกนะ คือโหนี่แม่งอายุผมว่า หลักร้อยร้อยปีอะผมว่าเป็นร้อยปีได้อะ ขายังเป็นไม้อยู่นะ โคตรโหดเลยว่ะ เออ โห ไปเดี๋ยวลองดูตรงอื่นเนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้ามานะ เนี่ยดูดิ ไอ้ยา ไอ้ยาเอากลับเลยได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็สวยนะเป็นแบบ อันนี้ของอีเกียแต่เป็นอีเกียรุ่นเก่าครับ อ่ะเอาวางไว้ก่อนอีเกียรุ่นเก่า เอาหนึ่ง เอาสอง เอาหมดครับผมซื้อหมด ย่อยๆนี่ผมซื้อหมดอ่ะเอาสาม สี่ ซื้อครับ โหโซฟาก็สวยว่ะ เนี่ยดูดิพวกพวกพรมอ่ะ พรมสวยนะ ดูดิ เนี่ย พรมไม่ใช่ถูกนะครับพรมที่นี่แพง อืม นี้ จิ๊กซอว์ เป็นแบบ โห อันนี้งานยุโรปนะเนี่ย เนี่ย ม้า หมีโอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนเลโก้เป็นเลโก้ ข้างในเป็นเลโก้เดี๋ยวให้ดู อันนี้ไม่รู้นะเดาเอานะเห็นไหมผมว่าแล้วเป็นเลโก้ไม่ใช่จิ๊กซอว์เห็นไหม โห โหดว่าของใหม่มา เวลาของใหม่มาเนี่ยครับ ผมมาเลย มีหนังสือนะอันนี้อะไรวะเนี่ย มีหนังสือ จริงๆพวกหนังสือนี้ก็มีมูลค่าอยู่นะครับแต่มันต้องเลือกเล่ม อันนี้ บาร์เซโลนาอะไรไม่รู้ โห หนังสือโบราณว่ะ อ่านไม่ออกเลยครับเป็นน่าจะเป็นภาษา เดนมาร์ก อันนี้ผมเดาเอานะผมว่าน่าจะใช่ละ มันคือเครื่องเอ่อ silk screen นะครับ silk screen ก็คือ เอา ผ้าครับใส่เข้าไปเนาะ เครื่องนี้มันก็จะเนี่ยหมุนอันนี้ฮะมันก็จะรีด รีดทับไปเลยครับมันก็จะทำให้แบบ สมมุติว่ามีสีอยู่ข้างบนใช่ไหมมันก็จะ silk Lhongpai บนกระดาษหรือบนเสื้อหรือบนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นรุ่นโบราณนะอันนี้ผมเดาเอานะเนี่ยครับ จะเป็นแบบเครื่องซิล ผมไม่รู้ว่าภาษา ศัพท์มันเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น คือของพวกนี้ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกพิมพ์พิมพ์อะไรพวกนี้ผมว่าซื้อเก็บได้นะเนี่ยของพวกนี้ แม่งอายุประมาณแบบผมว่าเป็นร้อยปีอะ เนี่ย เหล็กทั้งดุ้นครับ หนาปึก ผมชอบนะลื้อๆอะไรอย่างเงี้ย ผมขอดูก่อน ของเพียบเลยดูดิ นี่ครับหนังสือ เต็มเลยว่ะหนังสือ อันนี้ ตอนนี้โกดังทองครับของเพิ่งลงนะเผื่อใครสนใจนะอยากจะมาดูของ ก็สามารถแวะมาดูได้นะครับ อันนี้พูดให้ฟังก่อนนะ คือของเนี่ยยังอยู่ตรงเนี้ยอีกเพียบเลยครับ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวผมเข้าไปค่อยๆเข้าไปนะ โหโคตรโบราณอะ ตรงนี้อีกเพียบเลย หรือไม่หวัดไม่ไหวครับดูกล่องนี่ เดี๋ยวต้องข้ามไปดูแล้วมั้งเดี๋ยวก่อน นี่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 ของดีอยู่นี้ครับ แผ่นเสียงนี่ ยุโรป อันนี้แผ่นยุโรปเลยครับแต่ ไม่น่าจะแพงนะผมเดานะ บีโธเฟน เกวียนนะเว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองขึ้นไปได้ป่าวะ น่าขึ้นได้มั้ง โห ของจริงว่ะ คือสมัยก่อนอะเนี่ยแม่งจำลองว่า อะไรอะถ้าข้างหน้าเป็นม้าเหรอ แล้วเนี่ยผมก็นั่งอยู่เงี้ย ตอกแตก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  อันนี้ก็เป็นไฟนะไฟส่องสว่างแต่ใช้แบบเป็นเทียนครับ เนี่ย โหนี่มันแบบ คือของพวกเนี้ยคุณแบบผมว่าจริงๆแล้วแม่งอยู่ในมิวเซียมอะ นึกออกปะแต่จริงๆมันมันอยู่ที่นี่เว้ยแต่ขายหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ หรือเขา display เนี่ยของพี่ทอมมาใหม่ครับ คือโกดังเนี้ยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผม ถ้าเป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ยุโรปนะ ผมว่าที่เนี่ยก็ เป็น หนึ่งในห้าเลยตั้งแต่ผมไปโกดังยุโรปมาว่ามีของที่แบบโคตรแร แล้วดูดิเก้าอี้อ่ะ โอ้โห มหาศาลเนี่ยดูดิ นี่โบราณนะครับนี่เป็นของแบบผมเรียกว่าเป็น antique เลยดีกว่า เนี่ยเก้าอี้แบบพวกสไตล์แบบหลุยอะไรประมาณเนี้ยแบบผมว่ายุคประมาณแบบ สี่สิบอะห้าสิบ อืมเนี่ยดูดิ ดูหมุดเลยโห โคตรดี นี่ดิ นี่มิเซนเลย มิเซนเลยเนี่ย ดูดิสวยนะ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ครับ แต่สวยอะ มีสี่ตัวสีดำ สวย นี่พี่ทอมเขากำลังขนกลับ นี่เขากำลังซื้ออะไรครับ
ไป ไปบ้านฝรั่ง
ดูถ่ายไม่ได้ครับ อุ้ยนี่สวย โต๊ะหินอ่อนไปแล้วพี่ทอม
ใช่ครับ
โอ้โห สวย
หนักด้วย
ขาวมาก น้ำหนักดีฮะ อันนี้กี่หมื่นพี่ทอม
ไม่ถึงหมื่นครับ
อุ้ย จริงเหรอ ไม่ถึงหมื่น <laughs> อันนี้แบบดูดีเครื่องมือช่างครับ ของโกดังพี่ทอมเพียบ คือ อันนี้คือเขายังไม่คัดสภาพนะ ก็แบบพวกแบบ เนี่ยผมก็ดูเอาครับแบบพวก ที่ตัดพวกอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ผมชอบไฟโรงงานเขาอะไม่รู้อะซื้อไปทำอะไรได้ไหมเนี่ย มันสวยดีอะซื้อไปเก็บเก็บไว้ได้อยู่นะเนี่ย สวยนะ คือที่ของพี่ทอมอะครับ คือของเขามีหลากหลายนะ มีทั้งแบบ antique เฟอร์นิเจอร์คือเขาเหมาตู้มาครับ เขาก็จะไม่ได้มีแบบเฉพาะแค่เอ่อเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว ของพี่ทอมคือเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็เลือกซื้อเรือนช่างก็เลือกซื้อคือเขาคัดของเองกับมือครับ เขาอยู่ตรงต้นทางเนาะคือหลักๆ คือเฟอร์นิเจอร์ของพี่ทอมก็คือเดนมาร์กล้วนๆครับ สแกนด้วย แต่หลักๆเนี่ยเดนมาร์กครับ เนี่ยพวกไอ้นี้ก็ก็เดนมาร์กหมดเลยนะ แล้วพวกของพวกนี้ครับใช้ไฟบ้านเรา ง่ายไม่ต้องไปแปลงครับเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันใช้ไฟร้อยสิบเนาะมันต้องไปหาหม้อปรุงหม้อแปลงแปลง แต่พวกนี้ไม่ต้องแปลงเลยครับ ใช้งานง่าย เสียบปุ๊บใช้ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งไปอันนี้เป็นเก้าอี้สนามนะ คือสมัยก่อนนะครับ เวลาเขาไปแคมปิ้งเนาะไปล่าสัตว์ไปอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้เก้าอี้พวกเนี้ย เป็นเก้าอี้สนาม แล้วพวกเนี้ยโคตรทนไปนั่งปืน นั่งแล้วก็ อย่างนี้เนาะหรือไม่ก็นั่งแคมปงแคมปิ้งเวลาจะรวบเก็บเนี่ย ก็ง่ายๆ พันปุ๊บไปเลย คือของพวกนี้ครับ มันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นต้นแบบของเก้าอี้แคมปิ้งในสมัยเนี้ยเออเนี่ยดูดิ วัสดุแม่งคือไม้เป็นหนัง ไม้หนังจบครับ ทุกอย่างเบาทนทาน ก็คือเขาซื้อเองบิวเองอ่ะ ของบางอย่างมันก็มาแบบ มันก็มีแบบความเสียหายแบบตามแบบขนส่งนะ หรืออะไรพวกนี้เนาะเนี่ยดูดิโหเก้าอี้แบบโคตรงานมันที่เป่งเลยว่ะ งานมันมาก แบบ แล้วนี่ดูดิ ที่ซ่อมรองเท้า โห ที่ซ่อมหรือที่ขัดไม่รู้นะ น่าจะเป็นที่ขัดหรือเปล่า ซ่อมหรือที่ขัดไม่รู้อ่ะนี่ แต่สวย ของพวกนี้มันหายไม่ได้แล้วนะ มันเป็นเครื่องมือช่าง อืม ดูดิ
ขึ้นรถครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายด้วยนะ โอ้ นี่ของใหม่พี่หนอม อันนี้
ผมก็มาจาก เอาไว้อันนี้เอง
อ๋อ
เอาไว้เออซ่อมเองครับ เฟอร์นิเจอร์
พวกเครื่องมือช่างนี้ผมครั้งที่แล้วคลิปที่ผมออกไปอ่ะคือคนสนใจเครื่องมือช่างพี่เยอะเหมือนกัน
เยอะครับ
บางอย่างก็ ขายบ้างไม่ขายบ้างนะอืมก็ต้องมาลองสอบถามกันดูครับ
ส่วนหนึ่งก็เก็บส่วนหนึ่งก็
คือหลักๆพี่พี่ทอมก็ชอบเครื่องมือช่างด้วยแหละ <laughs> ก็มีเก็บบ้างเล่นบ้างอะเนาะเอาไว้บิวของตัวเองบ้าง ก็ คือถ้าใครสนใจแบบเครื่องมือช่างก็อาจจะเผื่อใจไว้สักนิดนึงแต่ก็เข้ามาดูได้ครับของบางอย่างก็อาจจะขายบางอย่างอาจจะขอเก็บไว้ใช้ ก็เดี๋ยวลองดูครับแต่รับรองว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยโคตรเด็ดไปเดี๋ยวไปลองดูของเขาลงใหม่พี่ทอมบอกรีบๆไปเดี๋ยวคนจะมาซื้อเยอะ อันนี้ของดีเลยครับเป็น เป็น น่าจะเป็นชามนะ หรือเป็นแก้วนะของ ญี่ปุ่น โอ้โหดูดิ ดูดิ โห คุณดูงานเขาดิ ผมว่าอันนี้แบบ หลักแสนอะ อันนี้เดานะแต่แบบเก่าอะ คือเวลาดูเก่าผมดูแต่แบบพวกทุกอย่างเลยนะผ้า ลังไม้อะไรพวกเนี้ย โหดูดิ หืม ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ สวยอ่ะ ดูดิ ชามตีหมดเลยนะ เนี่ย ตีหมดเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ของแบบฮารูฮาราครับในสมัยนั้น คือ ที่เนี่ยครับหลักๆอ่ะเป็น คือที่เนี่ยครับที่ผมเคยบอกว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะของแบบแอนทีค ทุกอย่างเป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์หรือเป็นพวกจานชามพวกเนี้ยนำเข้าจากยุโรปผมรับรองว่าที่เนี่ยคือหนึ่งในห้าเลย ที่ checklist ที่ผมเคยมาโกดังของวินเทจเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าแม่งว้าวที่สุด นี่คือโกดังพี่ทอมครับ เนี่ยคุณดูดิ คุณจะหาหมากรุก เป็นแบบหินอ่อนอย่างเงี้ยได้ยังไงอะ ดูดิ นี่คือหินอ่อนนะเว้ยคุณ เนี่ย คือ อันเนี้ยมันมีไว้อย่างงี้เว้ย สมมติคุณเล่นใช่ไหม คุณเดินใช่ไหม คุณเดินปุ๊บ พอกดฝั่งนี้ปุ๊บ ต้องเป็นตาเขาเลยต่อ เขาก็จะกด ผมก็จะเดินต่อ คือเนี่ย แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ คือบุหรี่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่แค่ ฟิลมันได้ว่ะ ลองนึกสภาพดูดิเนี่ย แล้วหินอ่อนดูเขาทำเนี่ย การเข้างานตัวหมาก ตัวม้าดูดิ ดูตัวม้าดิ เขาแกะสลักแบบ ดูพวกขุนพวกอะไรพวกเนี้ย โอ้มันแอนทีคจริงๆเลยอ่ะ อืม ตู้พวกเนี้ย คือ ผมก็ไม่รู้นะมันอยู่ในศตวรรษไหนนะ แต่ผมเดาว่ามันน่าจะอยู่ในตามโบสถ์ตามอะไรพวกเนี้ย เพราะดูจากงานแกะสลักอะ มันดูแบบมีความเป็นแบบ ในยุคนั้นจริงๆอะ อืม ผมไม่รู้นะมันยุคไหนอะ อันนี้ก็เป็นตู้ น่าจะเก็บพวกหนังส่งหนังสืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า อยู่ตามโบสถ์หรือเปล่า เนี่ยแล้วดูดิเนี่ย อันเนี้ยผมว่าเก่าที่สุดเลยมั้ง ผมชอบมากเลยอะ เท่าไหร่อะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท อื้อหือ คุณดูหัวเสานะ คือ ผมใช้เนี่ย ผมนึกว่าแบบอยู่ใน Game of Thrones อะ คือแบบโหดูงานเขาดิ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกงานแกะไม้แกะสลักพวกผ้าพวกอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาขายยังไง มีเป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ อืม นี่หมากรุก อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นพลาสติก อืม แต่งานสวยอยู่อะ คือถ้าใครแบบแต่งบ้านแนวแบบสไตล์แบบคลาสสิกหรือแบบ ยุคเก่าๆ antique เนี่ย ผมว่าที่นี่คือ ที่สุดเลยอะ อันนี้ผมข้อมูลไม่มั่นใจนะ อันนี้คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ ยุคสมัยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ยุค เอ่ ก่อน พันเก้าร้อย อ่ะ เครื่องนี้มีเป็นร้อยร้อยปีละ คือแผ่นเนี่ยครับคือแผ่นเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเขาเรียกว่าอะไรแผ่นคล่ำนะ แผ่นคล่ำเนาะ มันก็จะเป็นแบบแผ่นแบบแข็งๆครับผมเรียกไม่ถูกว่าแผ่นคล่ำมันคือแผ่นอะไรนะ วิธีการอ่ะก็คือมันจะเป็นแมนนวลหมดเลยครับ ก็คือขึ้น ขึ้นครับ หมุนหมุนหมุน เสร็จแล้วเนี่ยครับ อันเนี้ยเอาวางไว้ ตรงร่องเสียงนะอ่ะผมวางไว้ คือของเนี่ยดูอะไรเขามีหมดเลยนะพวกหัวเข็มพวกอะไรเขามีหมดเลย เวลาจะยกก็ยกอย่างเงี้ยครับ แล้วเอาวาง เนี่ยมันสามารถเร่งสปีดได้นะ พอฟังนานๆไปก็เริ่มหลอนเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามันมาเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยตั้งจะบอกก่อนนะครับว่าของพวกนี้ครับ ถ้าจะเอาคุณภาพเสียงที่มันดีเนี่ยก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมันคงจะ ไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่คุณลองกลับคิดกลับกันดิครับว่าของอายุร้อยปีอ่ะ มันยังอยู่ในสภาพเนี้ยแล้วยังเล่นได้อ่ะ คุณภาพมันจะดีขนาดไหน ผมเชื่อว่าคือของพวกเนี้ย บางคนอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบ ของแอนทีคของวินเทจเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเห็นอะไรพวกนี้ครับ คุณจะว้าว นี่เป็นไปสวยดีวะ ของแอนทีคจัดเลย เนี่ยดูดิดูดจนเอาฟันขบเป็นร่องมา <laughs> เป็นงาช้างหรือเป็นกระดูกสัตว์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็สวย คือเครื่องพวกนี้ครับมันจะเป็นแอมหลอดเนาะแอมหลอดคือตรงนี้นะครับ แอมหลอดคือตรงนี้เนาะ คืออันเนี้ยตรงนี้มันน่าจะเป็นคลื่นเมืองหมดเลยนะชื่อเมืองหมดเลยปะ โรมาเบอร์ลินนี่มิวนิกสต็อกโฮล์ม อันนี้ดิครับเรียกว่าเป็นโคมไฟสำหรับคนที่ชื่นชอบ mid century ดีกว่า โคมไฟพวกนี้แม่งผลิตมาตั้งแต่หนึ่งเก้าหกศูนย์มั้งถ้าจำไม่ผิด การคิดออกแบบตั้งแต่หนึ่งเก้าหกศูนย์นะแล้วเขาใช้ทุกวันนี้ การออกแบบของเขาแม่งจะดีแค่ไหนอะนี่มันคือประวัติศาสตร์ของ โคมไฟ ผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าเป็นของเกี่ยวกับเดนมาร์กอะผมว่าพี่ทอมเนี่ย มีของแบบเฟอร์นิเจอร์หรือของแบบพวกแต่งบ้านระดับต้นๆอะของประเทศเนี้ยผมว่านะเฉพาะเดนมาร์กนะ แต่อย่างอื่นผมยังไม่รู้นะเพราะว่าคือเท่าที่ดูคือเดนมาร์กหมดเลยว่ะคุณเนี่ยดูดิ นี่ของดี แก้วยูเรเนียม แก้วยูเรเนียม ดูดิ โห ดูดิ มีทั้งเขียวทั้งม่วงเลยนะ อันนี้ก็ใช่ว่ะ นี่ก็ยูเรเนียม คือ มีใครรู้จักไหมครับ แก้ว แก้วยูเรเนียม เนี่ยดูเขามีดิ เนี่ยใช่หมดเลย โคตรเดือด โคตรสวย คืออันเนี้ยเอาไปแต่งร้านอะยังไงยังไงก็ดูโคตรเท่ แล้วเป็น Carlsberg แบบของยุโรปด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นเดนมาร์กนะ เดนมาร์ก นี่ผมจะให้ดู ผมจะให้ดู พี่ทอมมียันป้าย enamel อะคุณคิดดูดิ เนี่ย อ่านไม่ออกเลยครับ มันคือป้ายอะไร แต่เป็นป้าย enamel อ่ะ เดี๋ยวบางคนอาจจะงงนะ ว่าป้าย enamel เนี่ยมันคืออะไร คือ คุณลองมันคือป้ายจราจรดีกว่า เอางี้ดีกว่า ป้ายจราจร คุณเชื่อไหมว่าป้ายจราจรเขาเรียกว่าป้าย enamel เนี่ยคือป้ายสังกะสีนะ ข้างหลังมันเป็นสังกะสีครับ ป้ายสังกะสี คุณสมบัติของป้าย enamel นะครับ คือสียังสดไม่ซีดจาง นี่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะเด่นของป้าย enamel ครับ เพราะว่าเนี่ยคุณลองนึกดูป้ายเนี่ยผมว่าอายุประมาณแบบเป็นสิบปีอะแล้วเขาอยู่กลางแดดตลอดเวลาดูสีเขาดิ เนี่ยเราดูสีเขาดิ ถ้าถ้าเป็นไวนิลนะ ผมว่าซีดไปแล้วครับ เนี่ยดูดิข้างล่าง เนี่ยป้าย enamel ไม่ใช่ถูกนะครับ แพงนะ ราคานี่หลักพันอยู่นะ อันเนี้ยคือเป็นเชิงเทียนนะ น่าจะเป็นของผมจำชื่อไม่ได้นะ คือลักษณะคือมันเป็นแบนๆอย่างเงี้ย แต่เวลาจับให้มันแบบให้มันมี layer อะคุณดูดิ คือสวยเลย อันนี้คือเป็น iconic ของเชิงเทียนของทุกวันนี้ นี่หลายคนตามหากันนะ และอันนี้เป็นงานเก่าครับ อันนี้เหมือนกันเป็นชุดของมันเลยครับ เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยสวยไหมผมว่าสวยนะ อืม พวกนี้ก็ใช่นะครับ เป็นแบบ น่าจะเป็นงานเดียวกันนะ เงินเงินแบบ metallic อย่างเงี้ย แบบเป็นเงินเงินเงาเงาอย่างเงี้ย สวย คือบางคนยังไม่รู้ว่าพวกนี้คืออะไร คือจริงๆอ่ะของพวกนี้มันมีราคานะครับ คืออันเนี้ยเอาไว้เป็นที่เขี่ยบุหรี่ ผมใส่ไปปุ๊บเนี่ยผมใส่ปุ๊บ เนี่ยผมก็ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย วันเนี้ยพี่ทอมเขาเปิดโกดังนะเรียกว่าเป็นโอกาสดีเลยสำหรับคนที่อยู่ขอนแก่นชุมแพเนี่ยคือถ้าใครอยากจะมาโกดังของพี่ทอมเนี่ยก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้นะครับคือก็ไม่รู้เปิดวันไหนบ้างนะก็ถ้าใครแบบสนใจอยากจะมาดูเฟอร์นิเจอร์พี่ทอมสนใจอยากจะเห็นของ หรืออยากจะมาดูเฟอร์นิเจอร์ เอ่อวินเทจและของ antique เนี่ยก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ โกดังตะวันแดงชุมแพ by ทอมเดนมาร์กครับ